ถ้าเห็นว่าเป็นออมสินมีสินเชื่อให้กู้ ตอนนี้นะขึ้นชื่อว่าออมสินเองเนี่ย ใครก็ให้ความสนใจอย่างมาก ฉะนั้นมิจฉาชีพก็ไม่ได้แตกต่างจากคุณสักเท่าไหร่ ฉะนั้นระวังจะเจอกับมิจฉาชีพ ถ้าคุณเห็นโลโก้ของออมสินเมื่อไหร่เนี่ย อยากให้คุณเช็คดีๆนะ เราจะบอกว่าในคลิปนี้จะบอกคุณเลยว่า สินเชื่อออมสินจริงๆตอนนี้เนี่ยที่คุณสามารถสมัครได้ และไม่สามารถสมัครได้เนี่ยมันมีอะไรกันบ้าง อันดับแรกก็จะเป็นสินเชื่อที่สามารถยังสมัครได้จะดีกว่า เพราะว่าสินเชื่อเหล่านี้จริงๆแล้วมันมีมากมายนะ ภายในแอป MyMo ก็ดีหรือไม่ก็ในเว็บไซต์ แต่วันนี้จะหยิบยกมาให้สองตัวด้วยกัน ที่มันเหมาะกับพวกคุณมากกว่า ตัวแรกจะเป็นสินเชื่อสร้างงานสร้างอาชีพ วงเงินเป็นแสนเลยนะ แล้วก็ผ่อนได้แปดปี แต่ว่ากู้มาเพื่อเป็นทุนนะ หรือไม่ก็หมุนเวียนในเรื่องของธุรกิจของคุณ สมัครออนไลน์ได้ภายในแอป MyMo เลย แต่ก็แค่คุณกรอกข้อมูลแล้วก็รอการติดต่อกลับ ส่วนอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นสินเชื่อเพื่อคุณ ตัวนี้วงเงินแค่ สามหมื่น บาทนะ แต่ก็ผ่อนได้ สอง ปีนั่นแหละ มีให้สมัครภายในแอป MyMo ด้วยอัตราดอกเบี้ย หนึ่งจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือน อันนี้ไม่มีหลักประกันใดๆนะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจเนี่ยอยากจะรู้ว่าตัวเองสมัครได้หรือไม่เนี่ยก็กดลงทะเบียนสินเชื่อออนไลน์ได้ จะเป็นการตรวจสอบคุณสมบัติเบื้องต้นด้วย แค่คุณกรอกบัตรประชาชนแล้วก็อาชีพลงไปเนี่ย คุณจะรู้เลยว่าคุณมีสิทธิ์ที่จะขอกู้ได้หรือไม่ แล้วมาดูในส่วนของสินเชื่อที่สมัครไม่ได้แล้ว ในเมื่อสมัครไม่ได้แล้ว แต่ว่ามิจฉาชีพเนี่ยเอาไปใช้หลอกลวงพวกคุณอยู่ ถ้าคุณเห็นสินเชื่อเหล่านี้เมื่อไร ให้คิดไว้เลยว่านั่นเป็นมิจฉาชีพ ตัวแรกจะเป็นสินเชื่อธนาคารประชาชน ซึ่งคนมีรายได้น้อยเนี่ยจะได้วงเงินเยอะมาก สองแสน บาท และผ่อนได้ แปด ปี ตัวนี้เพิ่งจบไปหมาดๆเลย ตัวที่สอง สินเชื่อ People Card ซึ่งจะเป็นรูปแบบของบัตรกดเงินสด แล้วก็ให้คนหนึ่งเนี่ยไม่เกิน สามหมื่น บาท ตอนนี้เองเนี่ยเขาก็ปิดรับชั่วคราวนะสำหรับคนใหม่ๆ ส่วนคนเก่าๆเนี่ยก็สามารถที่ยังใช้บัตรตัวนี้ได้อยู่ ตัวถัดมาก็จะเป็นสินเชื่อแก้หนี้เพิ่มทุน คงจะคุ้นแหละ เพราะว่าให้คนละ สองหมื่น บาท อันนี้ก็จบไปนานแล้วนะ ตั้งแต่สิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตัวถัดมาก็เป็นสินเชื่อ MyMo My Credit นั่นแหละ ซึ่งตัวนี้จะต้องได้รับคำเชิญเท่านั้น ให้คนละหมื่นก็จริง แต่ตอนนี้วงเงินก็เต็มแล้วด้วย และตัวสุดท้ายเนี่ยจะเป็นสินเชื่อห่วงใย ซึ่งตัวนี้บอกเลยว่ามิจฉาชีพชอบเอาไปแอบอ้างแล้วก็หลอกลวงพวกคุณอยู่ ให้คนละหมื่นให้น้อยๆนั่นแหละ แต่ตัวนี้ก็ปิดไปแล้วนะ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เช่นเดียวกัน เพราะว่าวงเงินก็เต็ม และท้ายสุด ถ้าเกิดว่าคุณอยากรู้ว่าออมสินเนี่ยเขามีสินเชื่ออะไรบ้าง เข้าไปดูสิในเว็บไซต์ของเขา หรือดูในแอป MyMo ของคุณก็มี เขามีสินเชื่อที่ให้บริการอยู่จริงอะไรบ้าง สอบถามได้ สอบถามได้ที่หมายเลข หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้า ก็ได้ คุณจะได้พูดคุย ดูรายละเอียดแล้วก็เข้าใจในเรื่องของสินเชื่อมากขึ้น